สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาดูช่อใบของฝรั่งหงเป่าสือนะครับ วันนี้เราก็จะพูดถึงหัวข้อการออกดอกของฝรั่งหงเป่าสือ หรือว่าไม้ผลทุกๆชนิดนะครับ การออกดอกนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ของไม้ผลนะครับ ถ้าการแตกช่อไม่ค่อยดี การออกดอกก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ อีกหนึ่งปัจจัยก็คือการให้อาหารนะครับ ต้องให้อาหารเขาอย่างเพียงพอครับ อย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็การรักษาใบนะครับ รักษาใบของฝรั่งหงเป่าสือ หรือว่าไม้ผลทุกๆชนิดนะครับ การรักษาใบก่อนออกดอกนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ อย่าให้แมลงกัดกิน หรือว่าเชื้อราเข้าง่ายๆนะครับ เพราะถ้าเข้าแล้วมันจะเกิดผลเสียนะครับตามมา คือว่าใบของเราจะเสียหายครับ การปรุงอาหารเอย การสร้างอาหารภายในใบนะครับ ก็จะลดน้อยลงนะครับ คือเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ที่เราต้องป้องกันก่อนที่จะออกดอกนะครับ เราต้องป้องกัน อย่าให้ใบเสียหาย อย่าให้แมลงกัดกิน หรือว่าเชื้อโรคพวกนี้นะครับ เข้าได้ง่ายนะครับ แล้วก็การให้น้ำพวกนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ คือการให้ปุ๋ยเนี่ย เราต้องรู้ว่าเราจะให้ตัวไหนครับ NPK เราก็จะได้ใช้อย่างถูกวิธีนะครับ เพราะว่าตัวหน้าก็จะใช้พวกเร่งยอดเอย เร่งต้นเอย พวกนี้ครับ เร่งใบพวกนี้ครับ เร่งรากพวกนี้ครับ ตัวกลางก็จะเป็นพวกดอกเอยครับ การเร่งดอกครับผม ถ้าเป็นตัวท้ายตัว P ตัว K นะครับ ก็จะเป็นพวกนะครับ เร่งพวกลูกครับ ลูกเล็กลูกโตพวกนี้นะครับ เราก็ต้องศึกษาก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรเราต้องศึกษาให้ดีก่อนครับ นี่นะครับ การแตกยอดเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ของทุกๆพืช หรือว่าไม้ผลทุกๆชนิดนะครับ เป็นสิ่งสำคัญมาก เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ